เตย เตย
สวัสดีค่ะมาหาใครคะพี่
ก็มาหาเตยไง เราว่ามาหาเธอไง ก็เธอนัดเรามาที่บ้านไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวนะ พี่เป็นใครเนี่ย
นี่หนึ่งไง
หนึ่งไหนอะ
เอา ก็เตยเป็นคนนัดหนึ่งมาที่นี่ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวนะพี่หนูว่าพี่เข้าบ้านผิดแล้วค่ะ
เอ้าก็จะผิดได้ยังไงก็เราคุยกันมาเกือบปีแล้วนะเนี่ย
แม่ แม่ แม่
อ้าวหนึ่ง ทำไมมาก่อนเวลาล่ะ
เอ้า
ใครอะ
อ๋อ พอดีแม่นัดหนึ่งมากินข้าวที่บ้าน
แล้วทำไมเขาเรียกชื่อหนู
ไม่มีอะไรหรอก
เอาเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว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 ก่อนเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก่อน
อยู่เงียบๆไปแล้วกัน
ก็เตยอ่ะเป็นคนนัด
คือ ไม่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 ได้นัดเลยไม่ได้นัดเลยเข้าใจผิดแล้ว
เอ้าจะไม่ได้นัดยังไงอ่ะ
อยู่นิ่งๆ เข้าบ้านไปก่อน
เดี๋ยวไม่หนูต้องรู้สิแล้วเขารู้จักหนูได้ไงหนูไม่รู้จักเขาเลยคือ ไม่ต้องอธิบาย
เอ้าอะไรเนี่ย คุยกันมาตั้งนานก็ก็นี่หนึ่งไง
หนึ่งไหนมึงใคร
หนึ่งใจเย็นๆก่อนนะ เข้าบ้านไปก่อน
เอาแล้วป้ารู้จักผมได้ยังไงเนี่ย
คือแม่เป็นคนคุยกับเขาเอง
เอา
ก็แค่เหงาๆอ่ะอยากมีคนคุยบ้างอ่ะ
เอาแล้วที่สรุปที่ผมคุยมาเป็นปีนี้คือ
ทำไมอ่ะ
คือป้าเหรอ
แม่รู้หนูไม่ใช่หรอ
ก็แม่แค่เหงาเฉยๆอ่ะ มันเรื่องแค่นี้เองอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่ใช่มันไม่คือแม่เหงาอ่ะหนูเข้าใจได้แต่ แม่เอาลูกหนูไปใช้ได้ไงวะ
อะไรวะเนี่ย คุยมาเป็นปี เงินกูก็ช่วยมาตลอดเนี่ย
เงินอะไร
ขอเงินกูมาตลอด
มึงพูดอะไรกูไม่รู้จักมึง เนาะ
เอามึงจะไม่รู้จักได้ยังไงก็กูคุยกับมึงมาเป็นปีเนี่ย
แม่แม่ทำอย่างนี้วะ
ก็เขาเป็นคนให้เองอ่ะ แม่ไม่ได้ขอซะหน่อย ก็เขาให้มาเองอ่ะ
อะไรของป้าวะเนี่ย แล้วป้ามาหลอกผมทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
เอาก็หลอกอะไรก็ในเมื่อคุณต้องเต็มใจที่จะให้อ่ะทำไมอ่ะ
โอ้ แม่งบัดซบชิบหาย
อย่ามาพูดอย่างนี้ดิ ที่ตอนคุยก็คุยดีๆนะ
ไม่แม่แม่แม่ทำแบบนี้มันไม่ถูก
เงียบไปเลยเตย
แม่ทำแบบนี้มันไม่ถูกแล้วแม่ไปว่าเขาไม่ได้ แม่ไม่มีสิทธิ์
แล้วทำไมอ่ะ ทำไมต้องว่าไม่ได้ เตยก็ไม่ได้ผิดอะไร แล้วแม่ผิดอะไรในเมื่อเขาอยากให้เองอ่ะ
แม่ผิดที่เอาลูกหนูไปใช้ไง
แล้วมันเสียหายตรงไหนในเมื่อมันไม่ไม่ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรเลยเตย
แล้วถ้าแม่
หยุดอย่าเถียงแม่ ฉันเป็นแม่เธอนะ ส่วนเธอเธอเป็นคนให้เงินฉันเอง ฉันไม่ได้หลอกอะไรเธอเลย
โอ้ อะไรวะเนี่ย แม่งโคตรเซ็งเลยแล้วคุยมาตั้งนานเนี่ยก็เพิ่งรู้เนี่ย แล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่ทีแรกอะว่าไม่ใช่อ่ะ
อ้าวถ้าพูดเราจะคุยไหมฉันก็แค่หาคนคุยอะทำไมอะ
ก็ไม่คุยอยู่แล้วใครจะมาคุยอ่ะ
แล้วคุยกันเองแล้วกันแล้วแต่
โอ้